สวัสดี เอฟ ซี
โอ้ยเจียวนัด
พยาลังกา เป็นไง เอฟ ซี วันนี้บังหมาดมาบ้านบังเอียด ซึ่งบังหมาดจะมาท้าทายจะเอาหลาใบปล่อยตรงนี้ บ้านบังเอียดตรงนี้ เอฟ ซี ดูเลยว่ามันรกรุงรังขนาดไหน และ เอฟ ซี ช่วยเป็นกำลังใจให้บังหมาดด้วยนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งค้างเอาไว้ และรับรองจะได้ไม่พลาดคลิปของบังหมาดลอยลมไง เอฟ ซี ฮ่า แล้วดูวันนี้บังหมาดก็พามาบ้านบังเอียด โอเคเดี๋ยวบังหมาดจะถ่ายให้ดูบังเอียดด้วย เดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อ
เฮ้ยซุปเปอร์เฮ้ยเลย
เห็นไหม
เฮ้ย
บังหมาดอยู่บ้านบังเอียด
ที่จริงมึงอยากจะไปเตะตะกร้อแล้วมา
และตอนนี้นะ ใช่บังเอียดจะไปติดตะกร้อแล้ว
เห็นลมไม่มีก็เลยบนว่าว
เห็นลมดี ใช่แล้ว
ฝนมา
แล้วทีนี้บังเอียดก็มาหลังบ้านนะ เอฟ ซี เลยนี่หลังบ้านบังเอียด
โอ้บอกเลยว่า
แล้วก็เจอว่าวเดี๋ยวบังหมาดจะให้ดู
แซกๆเลย
เต็มหมดเลย เอฟ ซี
โอ้ดูโอ้โอ้
เดี๋ยวมาให้ดูตัวตัวที่ไกลก่อนนะ เอฟ ซี นะบังหมาดจะซูมให้ดู
โอ้พอมึงเริ่มแล้วไม่เห็นแล้วมาเดี๋ยวตัวก้อนนี้
หนึ่งตัว เอฟ ซี สองตัว เอฟ ซี สามตัว สี่ตัว
นี้เลยก็เอาวันนี้เลยก็เอา
แล้วก็ ตัวที่ห้า เอฟ ซี ตัวนี้ซึ่งขึ้นดีมาก แต่ทุกตัวนิ่ง เอฟ ซี สังเกตดู
อัจฉริยะเฮ้เฮ้เฮ้
จะนิ่งเหมือน ใครเอาขึ้นไปวางไว้นะ เอฟ ซี นะเดี๋ยวมาจะซูม ดูเลย
บางสั้นว่าวเต็มขวาเลยบางสั้นอยู่ไหนอ่ะ
นิ่งมาก ตัวนี้ก็นิ่ง นี่ตัวนี้บังหมาดว่าน่าจะเป็นว่าวนกนะ
บางสั้นเน็ตไม่แรงไงเลย
นิ่งสุด
บางสั้นอยู่ไหน
แล้วก็ยังมีอีก เอฟ ซี เดี๋ยว
ตกเลยอ่ะนี่มาหน้าบ้านบางเหียนนี่
ของบังเอียดลงยัง
ไม่ลงที่ขึ้นโย
เดี๋ยวไปถ่ายตัวของบังเอียดก่อน
มาเลยนี่บางหมัดที่ผิดว่าวขึ้นมาแล้วบางหมัดว่าวผิดว่าวขึ้นข้างบ้านบางเหียนรอยแดงมาเลยอ่ะ
นะ เดี๋ยวบังหมัดจะมาถ่ายของบังเอียดหน่อยบังเอียดมันเข้าไปอยู่ในขี้ลมแล้ว
อะไรไม่เคยเห็นเลยเนาะ
อยู่ขี้ลมแล้ว เอฟ ซี ของบังเอียด ซึ่งขึ้นร้อยขึ้นดีตอนนี้ ซึ่งบังหมัดก็ทดลองได้กับตัวนี้คือสมศักดิ์ศรีของบังหมัด
ใช่
เอฟ ซี ฮ่าฮ่าฮ่า
บางหมัดถ่ายเชือกให้น้องๆดูว่ามันขึ้นสูงไหม
นี่แหละเนี่ยบังหมัดต้องดูก่อนเห็นไหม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 โอ้ทุงเห็นไหม เอฟ ซี เห็นไหมเดี๋ยวหมัดจะซูมขึ้นไปให้ดูข้างบนนะ ดูเลยว่ามันทุงหยาบแค่ไหน โอ้โหเอียด
โอ้ยติดลมแรงมากเร็ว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 
แต่คือตัวนี้บังหมัดเห็น
โป๊ะโป๊ะมึงมา
คือทำที่บ้านบังหมัดนะ เอฟ ซี แล้วบังหมัดก็เห็นกับตาบังหมัดบอกเลยว่าขึ้น
ใช่ใช่ขึ้นน้อยมาก
ซึ่งมีคนดูถูกไว้ว่ามันไม่ขึ้น แต่บังหมัดบอกบังเอียดแล้วว่ามันขึ้น
มันก็เลยขึ้นแรงมาก
ซึ่ง บังหมัดก็เลย ต้องลองกับตัวนี้ เพราะมี เอฟ ซี ขอมาให้บังหมัด
มาไปไปคลิปก่อนไปคลิปก่อนไป
ทดสอบว่าวกับบังเอียดนะแล้วบังหมัดก็จัดเลย จัดตอนนี้เลย แต่รอรอบังชันแป๊บหนึ่ง
จัดเลยจัดเลยมา
ใช่เดี๋ยวตอนนี้บังหมัด
ไปโปะโปะเสร็จแล้วยัง
โบะเสร็จแล้ว
โอเค
บังหมัดจะบุญ
เมื่อกี้มันมีบาดเจ็บ
ใช่แล้ว แล้วบังหมัดจะขวากกล้องด้วยนะ
ได้จะไปประมาณตั้งไปตรงนี้
ตั้งไว้เลยก็ได้
มา เด็กๆลงให้หมดเด็กลงว่าอย่ามาเล่นเร็วออกปากีตั้งกล้องออก
เออ
ครับ
ซูมเข้ามาก่อนเผื่อเดี๋ยวลงรูป
ได้ประมาณตัดรูปก่อนได้ไหม
ใช่แล้ว เฮ้ยอะไรกัน
โอ้ยโอ้ย โอ้ยลาวันนี้ เฮ้ยอะไรแค่
โอเค
โอเคลูกเด็กออกไปหมดไป
ผมบอกที่โหดไปเลย
น่าซีมดอกมันว่าวได้
อันนี้ไม่ใช่ว่าวนู่นอันนู้นติด
ของบังหมัดนี่เกี้ยวมากเลย
ลูกบินอยู่นั่น
นู่นบินอยู่ แสดงว่ากำลังขึ้นบิน
เอาไปดูหลังบ้านดีกว่า
ไปเองดิ
หนูบังหมัดไปแล้วทุกคนบังหมัดไปแล้ว น้องๆอย่าทบตรงนี้นะถ้าทบตรงนี้ไม่ได้นะ ถ้าทบตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันไอ้นู้นนะทุกคน
ต้องมัน
เดี๋ยวมันหล่นมันหล่น มันหล่นนี่จะดึงหม้อให้บังหมัดก่อน
โอเค เห็นต่อหน้าต่อตา
บังหมัด
เออไม่ได้ก็จับ
ตรงนู้นก็ได้ที่ลูกท่อดู
ดู
เราจะมาดูว่าวบางอีก มันจะ
รถกำลังมาพอดียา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 
อย่าอย่าอย่าต้องเหล็กเดี๋ยวกล้องหล่นเนาะ
ลงไปแล้ว แม่เลยเนี่ย
เงียบ เออช่องบางเอียดชื่อว่าอะไร ช่องบางเอียดชื่อว่าอะไร
ทำไมแล้ว
อย่างไกล
เออตรงนั้นแหละลูกท่อแหละเออมานั่นแหละเออ พร้อมไหม ครับละเอียดครับ ลงมาลงมา
ไหนดูดิ
เอาเลยเอาเลย เออจับเลย
โอ้ยอย่าอย่าต้องเหล็ก
นั่นไงนั่นนั่น
โอ้ยอย่าอย่าพูดมาก ตรงรับขึ้นแล้วครับเอา
โอ้โหมา มาแรงมากโอ้โห เอาเถอะไปมาดิลูกเอาเถอะไปมาดิ
แม่
อ๋อเครื่องบินจะล่มเครื่องบินจะล่มแล้วเครื่องบินจะล่มแล้ว
ไม่เอาเถอะไปมาดิว่า
จงรับเครื่องบินจะล่มแล้วครับ หาเครื่องบินจะล่มไหม
มันเฉียวไม่ว่าบังมาดมันเจ็บมือบังเอียด มามาเร็วเร็ว
เครื่องบินจะ
บังมาด
ครับ
มันโหดแรง
มันเป็นไงล่ะบังเอียด
ลูกกล้องบังมาดอยู่ลูกกล้องบังมาดอยู่ลูกไปเอากล้องก่อน ไปเอากล้อง
เดี๋ยวมันร่วง
ไปเอากล้อง
เด็กเอาไว้มาวัดที่
เอาถือไว้
เอาถ่ายออกมาเลยไม่ต้องกดอะไรถ่ายเลยโอเคดูกันเลย เอฟ ซี มึง เอฟ ซี มาด มึงมาขึ้นที่โหดแค่ไหน
บอกเลยว่าบังเอียดยอมกับตัวนี้
ว่ามาดโหขึ้นโหดแค่ไหน เอฟ ซี ดูเลยและตรงนะบังเอียดนะ
นี่ทุกคน
ตรงไหม คือมันขึ้นตรงดีตรงเอียดเนาะ
โอ้ย โน่ทุกคนคือไม่ต้องถามนะว่าพันพลือดูนะนี่หัวบังเอียด
น่าดูดูที่หูบังเอียดเลย
คนลงให้ตายแล้วอายะพลัง
ถ่ายหูบังเอียดให้เขาดูด้วย
โอ้ทุกคนดูนี่
ดู
โอ
น่าถ่ายถ่ายข้างหูบังเอียดเลยถ่ายเชือก
้ตายแล้ว บังหมาดอยู่บนหัวเลย
เออ
ไอ้เจ้าละคือโอ้
เห็นไหมบังเอียด
โอ้มันเข่งเข่งเข่งนิดงอเข่งนิดเดียวเข่งนิดเดียว
เห็นไหม ไม่เป็นไรบังเอียด
ไม่เบื่อเบื่อแกได้แกได้
ไอ้ดาบแทงมันกว้างอยู่ข้างนึง
เครื่องบินจะล่มแล้วเครื่อง
อ่าอ่า
บังหมาดแต่งปีกใหม่ไง
บินจะล่มแล้วเครื่องบินจะล่ม
ไม่ไม่เบื่อไม่เบื่อตัวนี้ไม่มีอะไรเลย
บังหมาดแต่งปีกใหม่
หล่อเฉียกนี้แล้วนะแต่ว่า
ดูบังเอียดดูดูเวลามันเวลามันวิ่งนะบังเอียดบังเอียดดูเลยดูวิ่ง ดูวิ่งดูวิ่งซึ่งผลของบังเอียดไปอย่างขาดลอยเลย โอ้โหเฮ้ยฮะ
โอ้ทุกคน
เฮ้ยสบะเฮ้ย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 
คนดูทุกคนดูดูเชือกทุกคน
ฮะเฮ้ฮะเฮ้ฮะเฮ้เห็นไหม
ทุกคนดูเชือกโอ้โหตายแล้ว
อ่า
ว้า
ซึ่งใครที่คอมคอมเมนต์บังหมาดมาว่าบังหมาดมั่วแต่ว่าไม่เป็นไม่ใช่เซียนนะดูเลย
ใช่แล้วมา
มั่วจนได้ผล
ได้ผลและก็หางไม่เหมือนเพื่อน
ใช่ มั่วจนบังหมาดได้เป็น
เซียนว่าวกระบี่
ใช่
ดูทุกคน
มั่วได้ได้ดีไหม
ไป
บังหมัดอยู่ใกล้ทะเลไงทุกคน
บังมาดเอาขอดพาไปเทียบกับบังเอียด
บังหมัดอยู่ใกล้ทะเลบังหมัดก็ชอบเอาที่ดำน้ำไปดำไงดิ บังหมัดชอบทะลุกลิ้งไง
มั่วเนาะ เอามาไปเช็คหมดเลย
บังหมัดก็เลยได้วิชาดำน้ำนะ
ไปเช็คหมดเลยไปเช็คหมดเลย โอ้มันรับเช็คได้ว่าตัวนี้ไม่รับลงเลยเอาถือคนเลยมา
อ๋อ ฉันเหม็นปากข้างใน
โอ้โห
โคตรเหม็นจริง
ไปเลย
เจ็บแขน
มาตรงนี้เลย
เคลื่อนที่ว่าไง
โอ้
วันนี้
วังกันว่าไงแล้วนี่
บังหมาด ให้ เอฟ ซี ที่ตามมาถ่ายให้นะเดี๋ยวให้ดูหน้า เอฟ ซี หน่อย ซูมซูมยังซูมก่อนซูมให้มันเล็กก่อน ทำมือนี้หุบหุบหุบ
ทุกคนตอนนี้ว่าวบังเอียดไม่กล้าขึ้นแล้วทุกคน
โอเคหุบก่อนโอเค ดูเลย
เจอของบังหมัดเข้าไป
นี่เอฟ ซี คนนี้เลยถ่ายให้บังหมาดสุดยอดเดี๋ยวดังอย่าเขิน
อ๋อ
โอเคเอา
โดนชกโดนชก
โอ้ยยอมไปทุกคน
โอเคอย่าอย่าไปโดนปุ่มนะครับ โอเคเอามาดูกันเลย
ของบังเอียดนะดูนะ
ถ่ายที่เชือกเลย ถ่ายมันชนกันอย่างนี้เลยนะ
ทุกคนดูนะว่าของหมัดทุกของเอียดได้ไหมนะเอาแล้ว
เออดู ดูนะ เดี๋ยวก่อนของหมัดก็
ของหมัดเจอลุ่มของหมัดเจอลุ่ม
เจอลมเดี๋ยวแป๊บเดียว
ของหมัดเจอลุ่มแล้วของหมัด
ใช่แล้ว
เจอลุ่มเยอะนะของหมัด
เดี๋ยวลมมันใช่ลมมันลมจัดเงียบ คือบังหมัดน่าว่าจะต้องให้สายชักฮิตก่อน
อ๋อ
บังหมัดของบังเอียดแทงแล้วบังหมัด
เดี๋ยวเดี๋ยวบังหมัดให้สายฮิตก่อน
บังหมัดของบังเอียดแทงแล้ว
มันขึ้นไม่ได้
ทุกคน
เดี๋ยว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 ไปนู่นแล้ว
เอาอีกแล้วบังเอียดแค่ตรงนี้
ไปนู่นแล้วโอเคขึ้นแล้ว
โอ้มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว
เอาอย่างนี้แหละ
มาแล้วมาแล้วโอ้
นี่ไง นี่ไง
โหพุ่งตรงมาแล้วทุกคน
ดูสายเลยเอฟ
โอ้แทงเร็วนัด
ซี ดูสายเลย เอฟ ซี ดูสายเลย เอฟซี
ว้าว โอ
เป็นไงล่ะบางเอียด
้แทงเร็วนัดทุกคน
นั่น
โอ้
นั่นโอเค
ถือว่าบางอย่างต้องเอาลาใบตัวนู้นมาเปิดกันแล้ว
ขอบคุณครับสำหรับ เอฟ ซี
โอ้ยอมเลยทุกคน
นี่ดูเลยนี่คือเชือกของบังหมาดและนู่นคือเชือกของบังเอียดนี่ของบังหมาดเฮ้เฮ้เฮ้
สี่
อ่าสั่นเลยพี่
เฮ้เฮ้
เอ้
เฮ้
ลาบเลย
ตอนนี้บังหมาด
ก็มึงเงียบยอดเลยทุก
ได้อารมณ์ดีแล้ว เอฟ ซี เพราะบังหมาดดู เอฟ ซี ดูที่บังหมาดขึ้นสถานที่บังหมาดขึ้นโบนดู
มาบนตรงนี้ทุกคน
เอฟ ซี ซึ่งไม่มีหลาใบตัวไหนทำหรอก
โอ้ มึงเงียบต้องทำแล้วเลย
เพราะบังหมาดช็อตไง เอฟ ซี ช็อตจนได้เรื่องไง
ผมเงียบไม่กล้าขึ้นเลยทุกคน
เออดูเลยนี่
ยอดยอด
นั่น เอฟ ซี เดี๋ยวมาให้ดู นี่สาย สีดำนุ่งของบังเอียดสีขาวนี่ของบังหมาดน่า เอฟ ซี ดูเลย
มองเงียบไกลไหวเลยมาเนาะไหวเลยมาไปได้เลย
ได้เลยบังเอียด
โอ้เช็คยาวหนาแต่ว่า
สามร้อยเมตรบังเอียดไม่ต้องกลัว
โอ้
อะไรอะ
ไปแขวนเอามัน
คิดว่าจะหนึ่งกิโลแล้ว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะสินะเดี๋ยวบังหมัดจะวางไว้ก่อนเดี๋ยวบังหมัดจะให้สายก่อน ไม่เป็นไร ว่าบังหมัดไม่ต้องห่วง
ไม่
โอ้จริงหมามันแท้จริงก็พาลูกไปเรา
ไม่เป็นไรมันล่มยาก
มันสุดยอดอยู่แล้ว
มันพลาดสองรอบ
ไม่เล่แล้วนะตีน ไม่ใช่ไม่เล่บางทำมันเข้าใจไหมครับ แล้วก็มานี่ นี่ โหดนักเลยตัวนี้แต่ว่าลาบเลยเราบนกลางบ้านคุณหัวลาบ่อยเอามา
<laughs> มันเป็นว่าวแข่งบังเอียดเหรอ
บ้าน
มันเป็นว่าวแข่งบังเอียด
มันวันเลยนะ
เดี๋ยวมาใจ เอฟ ซี ดู นี่เลย เอฟ ซี นั่น นู่นของบังเอียดนี่ของบังมาด
นี่ก่อน
ตัวนี้ของบังเอียดนะ เอฟ ซี นะ
เอ้ยจะไปเก็บ
แล้วก็ตัวนี้ของบังมาด เอฟ ซี ดูเลย
เดี๋ยวเน่เน่มา
ซึ่งท่านใดที่หาว่าบังหมาดมั่วดูเลย
ว้าย
เอฟ ซี บังหมาดไม่ได้มั่วนะบังหมาดจะค้นหาสูตรไปเรื่อยไง
เน่ อาเม
บังหมาดก็เลยได้เป็นสูตรของตัวเองซึ่งไม่ต้องลอกเลียนแบบใคร
เชือกเต็มเลยนะ
เอฟ ซีดูเลย
เห็นไหมเออเห็นแล้วเห็นไม่
เน่มาเลยลูกป่าเน่มา
ตัวนี้
ถึงบางเอียเห็นไม่ถึงมอง
นี่
ล่าติดน้ำนะเบอร์
บังหมาดได้ดูเลยเชือก นี่
ติดแม่แม่ยกหัวเร็วเขาได้ลูก
ตัวนี้ตรงแล้ว เดี๋ยวมันก็จะหาลมใหม่ เอฟ ซี เดี๋ยวมันก็จะทุ้งใหม่ มันจะทุ้งใหม่ ซึ่งตัวนี้มันมีความพิเศษหน่อย เอฟ ซี มันจะวางได้ค้างคืนเลยแต่บังหมัดไม่วางนะ
อ่านไม่ม่วง
ดูเลย กุมเชือกให้บังหมัดทีเดี๋ยวบังหมัดจะถ่าย
นู่
โอเค
โอ้โห โคตรหนักเลยสิ
โอเค
ไหนไหนไหน
ไม่หนักขนาดเรายัง
ท่านป้าวะท่านป้า
อ๋อ
ถือได้
ดูเลย
มึงมามึงมันมึงฉันไม่ยอม
ใช่แล้วโอ้โหตอนนี้มีบังซันมาเดี๋ยวเดี๋ยวบังหมัดไปซูมบังซันก่อนนะ
มึงได้ เอามึงมาตรงนี้เรายอมเลย
บังหมัดจะต้องถ่ายคนหล่อก่อนเพราะคนหล่อพาลาใบมาหลายตัวอ่าบังซันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บายดีไหมบังซัน
ไม่ไกลไปดี
นู่นบังซันของผมยงบนแล้วบังซัน
โอ้
ซึ่งผมปล่อยโหดมากถามบังเอียดเร็วเลย ปล่อยจากนี่เลย
บางท่านรู้สึกยังไงกับว่าบางหมัดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้
อ่ามาตามความรู้สึกบังซันกัน
บางท่าน
บังซันเห็นมองคอหักเลยนะ
นู่องค์มาดโอดนัดตรงนั้นเออแทงหลบลม
นี่นี่ดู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 หน้าบังซันที
ไม่ผิดเลยนั่นนะ
ก็โอเคแล้วบังหมัดถือว่าโอเคนี่ไงให้กุมมันสองคนเลยเออ
นี่บางท่านจะมาวางนี่กันเถอะ บางท่านสู้ไหมอ่ะบอกก่อน
เดี๋ยวบังหมัดจะตาย ให้กุมมันสองคนเลย
เนี่ยเอาไปวางบนลูกท่อได้ดึงตรงนี้
อุ้ย นิ่งว่ะ นิ่งอยู่นิ่งอยู่โอ้ยไม่เป็นไร
ไม่ก็บางหมัดไม่พัดเลยจริง
มาบอกดิ
นู่ที่อยู่เลยนู้ แรงกันนู้วาวเป็นชิปก็ตานู่ตานู่อ่ะ
ดูเลย เอฟ ซี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอย่าให้อย่าให้สายวินหลังคาก็พอเพราะกลัวมันขาด
ลมยาบ้านคนเดียวนะ
ไม่อย่าอย่านะอย่าปล่อยสายนะมันไปได้นี่
พี่ถ้าบางมีแยกพัดเรากัน
ใช่กุมสายไว้ใช่ โอเคบางหมาดให้เด็กกุมให้นะเด็กไม่ค่อยมีความชำนาญแต่ว่าเด็กชอบ
เอ๊ะเล่นเปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นบ้างไหมพาว่าวกระดาษมาเล่น
ดูเลย เห็นไหมเด็กชอบแล้ว
อะไรมีแล้วสองตัวตัว
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ที่ช่องบังหมาดด้วยนะถ้าเด็กชอบแล้วเด็กก็อย่าลืมนะสิ
นี่นี่
เห็นไหมบังหมาดให้กุมให้เด็กกุมหลาใบเลยสิ ซึ่งเด็กชอบใจ แล้วมาก็นี่ไงนู่น เส้นนู้นนะ
โอเค
คือของบังเอียด
ตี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 
เส้นนี้คือของบังหมาดตอนนี้สิบสองนาทีสามสิบสี่แล้วว่าบังหมาดไม่ล่วง เอฟ ซี ว่าบังหมาดมั่วได้ผลไหมบังหมาดมั่วได้ผลไง เอฟ ซี ดูเลยบางชันดูดูคอบางชันเลยสังเกตเลย เอฟ ซี บางชันยิ้มเลยอะ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่พลาด
บางชันกระตุกให้สักทีทีเดียวบางชันขอดึงสายกระตุกทีเดียวบางชัน
โอ้ไม่ไม่นุ่งหัวเลยมองมาแต่ว่ารับเลย
ครับกระตุกทีเดียวบางชันครับ
เลยอ่ะโทษนะโอ้
นั่นแหละ ครับผม
ยอมเลยเหรอ
โอ้โห บางชันมากระตุกให้ขึ้นต่อ
ตัวหางนี่ตัวหางนี่
ขึ้นต่อ
เอ้ยแมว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 
ขึ้นต่อ เอฟซีเห็นไหม
ถึงใจเล็กตัวนี้ แต่แค่
คือถ้าอยู่ที่สายนี้
แมวมันกัด
จะไม่ร่วงโอ้โหตอนนี้
ไม่
เอฟ ซี เมล
ตามจริงงั้นตามจริงงั้น
เอาแล้ว เอาสายแล้ว
บางนั้นตามจริงมันมัดมันหนีไปพวกนี้เนาะมันมัดเต้งเจ๊ออกไปเดี๋ยวเนาะ
มานู่นนู่นจะล่มจะล่มเครื่องบินจะล่มแล้วนู่น
มัน
เออ
ครับ
ไม้มันแก่เชี่ยวมันนั่นหรอกแทงเร็วกว่านั้นมันนะตัวนี้นะ
นั่นแหละ
เลย
ดูสิ
มาเร็ว
นู้เลยนู้
ดู
มาเร็วถ้ามันไหนรู้
โอ้ โอ้
ดูสิ
จะเอา
โอ้ขึ้นแทงเร็วนะ
ดูเลยเอฟ ซี
โอ้โอ้โอ้
จะไปทางนี้
ว้า ว้า
ดูเลย เอฟ ซี
ว้าแทงไม่เล็กเลยเนาะ
ดู
อุ้ยอุ้ย
ดู
อุ้ยแทงไม่เล็กเลยอะไร
มานี่ถ้าสายหน้าอกแก่กว่านี้นะยังแทงดีกว่านี้อีกบางอย่างเด้อ
แทง นี่นะอ่อนนะเนาะ
บางชันเอ่อเบอร์ยี่ห้าใช้ได้ไหมสายเบ็ดอันนี้เบอร์สามสิบบางชันใช้เบอร์อะไร
เบอร์อะไรวะ
อันนี้เบอร์สามสิบนี่
เหล็กว่ามาครับพวกนั้นเหล็กว่ามา
ผมอยากได้เล็กกว่านี้บางชัน
นี่ไงแต่ว่าอันนี้มันนักอะเนาะอันนี้มันนักไปนิดนึง
ผมอยากให้มันสุด ผมอยากให้มันสุดบางชัน
นี่สมมติว่าเจียกโทกะปิอีนูราเนาะ
แต่พี่มันบนยากไงบางเอียด
ใช่
แต่อันนี้มันบนง่ายมันยืด
นี่แกว่าว
หลับเลยอันนี้แต่ว่า
นี่ว่าวเต็มเลยนี่นี่เนี่ยมันบินอยู่นี่
เดี๋ยวบางเย็นต้องไปซื้อขวดสองร้อยกันพรุ่งนี้
เอ
บางท่านบนไหมบางท่าน
อเห็นไหมเอฟ ซี บังมาด
บนบางเย็นไปไปไป
เห็นไหม เอฟ ซี บังมาดบังเอียดวิ่งเลย
ไม่ไม่ไม่ยอม
บังเอียดไปไหนไปส่งในหัวก่อนแต่บังเอียดเดี๋ยวในหัววิบเอานั่น
มึงมาดึงให้มึงเอียดเลย
จริงเหรอบังเอียด
ลาเลย ฮะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวมึงมาไปบนมึงดึงเอง
จริงเหรอ
จริง
โอเคได้นี่ดูเดี๋ยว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  เอฟ ซี บัง เอฟ ซี บังหมัดอยากดูอยากดูที่บังเอียดบอกว่าจะไปบนตรงนี้ก่อน
บังเอียดจะไม่ยอมบังหมาด
เฮ้ย
จะเอาตัวนี้มาประชันกับบังหมาดบังดันบนไหม เสียตี โอ้ยบนเร็วอ่ะ
โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้สิบสี่กว่านาทีแล้วยาวแล้วบังหมัดขอจบคลิปไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวโบนรอบต่อไปบังหมัด
โอ้ย ไปดูต่อช่องบังเอียด
ช่องบังเอียดตามต่อช่องบังเอียดแล้วก็ไปดูเอ่อตามช่องของบังซันด้วยนะเพราะช่องบังซัน เห็นว่าเปิดไว้แล้วเป็นช่องหน้าต่าง เอฟ ซี ไม่ใช่ช่อง YouTube บังซันไม่เอา เอฟ ซี ช่อง YouTube
เดี๋ยวบังดันตั้ง
บังซันอยากจะดังในช่องบังหมัดกับช่องบังเอียด
บังดันตั้งก่อน ตั้งวาวก่อนตั้งวาวก่อน
โอเค
ตั้งวาวก่อนตั้งวาวก่อนบังดัน ตั้งวาวก่อนเด้ทางนี้ทางนี้
โอเคสำหรับคลิปนี้บังหมัดก็ไม่มีอะไรมากอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บังหมัดด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะสำหรับ
ไอ้ลูกเด็กออกก่อนลูกเด็กออกลูกเด็กออกก่อนลูกเด็ก
เอฟ ซี ภาคอีสานมีมั่งไหมส่งคำตอบหรือ
เด็กก่อนลูกเด็กเด็กก่อน
คอมเมนต์มาใต้คลิปบังหมัดนะโอเคไหมเห็นไหมเห็นบังหมัดไหมโอเค
เออ เด็กเด็ก
สำหรับคลิปนี้บังหมัดขอลาไปก่อนรัก เอฟ ซี ทุกคนฮัสบะเฮ้เฮ้ กดไปตั้งหมัดที
ไม่บนผัว